นะครับ มื้อนี้ถ่ายหนังครับพี่น้องครับนิทานก้อมครับ
เอาขึ้นมาเรื่องยังบ่มีขี้ตมเลย
นิทานก้อมมื้อนี้มีการนำควายมาเข้าฉากนะครับ
กล้วยไปเข้า ฉากแล้วครับ
ก็รู้สึกว่าสุกละหุกแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าควายที่ฮู้ๆหรือว่าขี่ได้นะ นั่งหลังมันได้แต่มันก็หายากแหน่จักหน่อยครับในสมัยนี้เนาะ บ่คือแต่กี้นะครับ ก็เป็นจังบุญอยู่ครับได้ควาย เขาเล่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นควายแม่นะครับนำมาเข้าฉาก ตอนนี้อยู่ตีนบ้านโคกกลางทางที่ไปบ้านค้อนะครับ ควายเขาเล่ตัวนี้เพิ่นว่าฮู้นะครับขี่ได้ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ทำความรู้จักกับ ควายหน่อยอยู่ควายอยู่นะครับนางเอกนะครับในเรื่องก็ แต่งตัวเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังกล้าๆกลัวๆนะครับบ่ทันกล้าบันไดนะนางเอกก็บ่เคยขี่ควายพร้อมนะครับ
เกือบถอดก่อน
ต้องใช้เวลาจักหน่อยนะครับควายเพราะว่ามันเห็นคนหลายมันก็ตื่นนะครับ ควายตื่นคน นะครับ ก็สิสงสัยในจักหน่อยอยู่นั่นล่ะมาหยังหลายแท้พวกนี้ เคยเห็นนะเคยเห็นแต่เจ้าของมันอันนี้เจ้าของก็บ่อยู่พร้อมนะครับ มันก็บอกว่าถ่ายเลยนะครับเอาควายมาลามให้แล้วก็ เพิ่นจักไปไสบุนะครับ
เห็น
อันนี้ทีมงานของเฮานะครับ
เห็นแต่โดนๆเลย
มากันหลายคนครับมื้อนี้ครับ ซอยกวางไทย ช่วงนี้เป็นการเก็บภาพซะก่อนนะครับ ผมย่างเก็บภาพ เอาไว้ใส่นะครับ ช่วงควายมันบ่ทันนั้นครับ แถวนี้เป็นไฮ่นาเฮียนะครับเขาจะเอิ้นไฮ่นาเฮียครับบ่ได้ทำบ่ได้ปลูกข้าวนะครับ เป็นหยังนะผู้กำกับสี่ผู้สี่เบอันนี้แม่น ดาราอีกคนหนึ่งนะครับที่แรกผมให้นั่งอยู่คู่ข้างประไพทางพุ่นนะครับพอดีก็ บ่สะดวกในการนำหรือว่ามันบ่แปลนนะครับก็เลยให้ย้ายมานั่งทางนี้นะครับ มีองค์ประกอบ เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับก็เลยให้มานั่งอยู่มุมนี้ ก็นั่งเหลาตอกว่ามีเวียกนั่งเหลาตอกจน ว่าเดี๋ยวไว้ทาน จักตอกตอนเข้าฉากกันแล้วก่อนซ้ำพ่อใหญ่ห้านี่ก็เลย นะครับ อันนี้มันนางเอกครับช่วงนี้เริ่มถ่ายนะครับ นางเอกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ผูกควายล่ามควายไว้แล้วก็ บรรยากาศมันครึมๆอีหล่าก็อยากขี่ควายเลี้ยงอะนะ ตอนนี้มีปัญหาเลี้ยงขึ้นควายบ่ได้นางเอกของเฮาก็ย้านควายนะครับ นะครับมันสิซนเอา <laughs> เอาว่าดี เป็นจังไดนะครับ ต้องให้ผู้ซอย กองท้ายไปดูแลนะครับ อาจจะจัดการจังไดนะครับ มันตื่นคนนะครับมันบ่แม่นเจ้าของมันนะ เขามันแหงเงาครับสาดเที่ยเดียวเดี๋ยวมัน ดากหักหมดเลยนั่นนะ นั่น นางเอกก็ฮ้องจี้กี้คือคนย่าน เอาบาดนี้มันแหงซิดเขาใส่บาดนี้ นะครับแต่มันก็บ่ซ่อนดอกครับพี่น้องธรรมดาธรรมชาติของควายแหละ นี่หยังแปลกๆกะคมกับคู่ไว้ก่อนละ ช่วงนี้ก็บ่ทันถ่ายหรอกครับพี่น้องผมตั้งกล้องไว้กันอยากให้เก็บภาพกดภาพไปนำซื่อ โอเคนะครับตอนนี้ ผู้ซอยผู้กำกับ ผู้ซอยกองท้ายกับน้ำห้วยมากนะครับผู้กำกับสาก น้ำอยู่นะครับ คนจะโสธร นะครับเอาห้วยเข้ามา ยินน้องเฟิร์นเนี่ยมันขี่ควายเก่งอยู่แล้วเนี่ย แต่นางเอกเนี่ยขี่บ่เป็น นะครับ
โอ้ยจับขึ้นแล้วก็ไป
นะครับการสาธิตการขึ้นควายคือเหยียบ ส้นน่องเหยียบขามันทางหลังนะครับ มันเตะนะครับนั่นเห็นไหมครับ มันถีบผมเนี่ยนะ แต่มันว่าถีบไก่คืองัวครับมันถีบไก่คืองัวนี่มัน หงาย นะครับมันแค่มันกระตุกขามันเลยนะมันคู นะครับ ว่ามันควายที่ดุอย่างนะครับ ว่ามันควายที่ แค่อย่างมันคุ้นคนนะครับมันหูจักความพร้อมมันซิดเขาครับ ทำท่าซื่อๆหรอครับนั่นฮะ มาถึงครับกับฟืดกับฟื้ออย่างมากมายนะครับ
มาสักต้องเดิน
มันก็ตื่นคนครับ หมากับมาเบิ่งน้ำโอ้ย นะครับดาราเขาเข้านะครับบอก คนนะส่งคนข้างใน พ่อใหญ่เปียงครับ นักแสดงประจำหมู่บ้านนะครับล่ำกับเปลี่ยนแสดงก็เก่งแต่ว่ามือนี้ตื่นกล้องอยู่เบิ่งส่ง ถือของกิ่งตื่นๆจักหน่อยอยู่เว้าบ่ออก
ไป ไปนั่งเทิงพุ่น
มือบัง
แต่ว่าแก้หน้าล่าไปแล้วละขวดน้อยนึง
เห็นบ่
มันสิล่วงบดซะดิ
เปิ้นระวังเด้อบ่ต้องไปหนีนะมัน
เห็นอยู่ เฟิร์นออกมาเฟิร์นมึง
น้องเฟิร์นครับหำอยู่ ซอยกองท้ายครับกำลัง
เออให้เหลือแต่หำ
เอากล้วยเขามาเทียบ
น้องวิว
ใกล้
ไปนะมานั่งเจ้า
ๆขั้นแท้นะครับ นางเอกก็เตรียมตะขี้ ถือว่ายากอยู่เล็กน้อยอยู่หรอกครับพี่น้อง ก็ว่าถึงกับ ยังมากมายหรอกกับพ่อได้อยู่ นะครับ โอ้ครับคุ้ยเพิ่นโหครับ
รับมามันกินแถวนั้นละบ่านี่ฮะ
ตกหลายแสนอยู่บ่คุ้ยตัวนี้
กินยาอีไรกินยายอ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 ย
ใช้ภาษีที่กำลังทองมั้งนี่ทองไงพร้อม ครับ นางเอกที่ขึ้นขี่คุ้ยแล้วครับว่าขึ้นว่าได้ ต้องเฝ้าขึ้น ขึ้นค่อยว่าเป็นครับนางเอกของเขาครับ เพราะยังแปลงได้อุ้มขึ้นครับ อ้าย เอาบาดนี้ นะครับขึ้นนั่งคุ้ยแล้วนั่งเที่ยงฮิรีปานตุ๊กตา เอา ครับ อยู่เบื้องหลังคนหนึงครับน้องดาวครับ
ได้ภาพเดียวนี่
ของช่อง YouTube น้องดาวสาวบ้านนานะครับ แต่ว่าเหตุผลงานดอกจักเทีย
จับให้มันจับเสียกอยู่
แต่ช่อง
เอาเสียกเสียกขึ้นให้แน่
ครับเอาครับ ต้องทำความให้มันลึงแล้วก็ให้นางเอก เศร้ายานก่อนนะครับ
ไพ่สอบซะกับตาน่ะ
นั่งหลังห้วยไปกับห้องจี้จี้อยู่ เพิ่นย่านนะครับสร้างมาผ้าแลนเนี่ย
ยาน
คือดีเป็นตะเบิง
กระตาน่ะหอย
ห้วยนี่มันธรรมดาเลยเนาะตกลงมานี่แขนรถพุ่นนะครับพี่น้องครับตอนน้อยๆเคยเปลี่ยนอยู่ครับแขนรถตกห้วย
แม่ค่ะลูกกัน
แล้วผู้ชายที่นั่งคาบนะครับ ข้างไหนไม่ยิ่งกับนั่งคาบคือกันนะครับแต่ตอนนี้นั่งอยู่ของเขานั่งเหยียดต้อยนั่ง นั่งเหยียดซ้อยจังสี่ก็มีครับพวกผู้หญิงเขาเจ้าผู้สาวเขาเจ้าก็นั่งเหยียดซ้อยแบบนี้แหละขี้ข้วย นะครับ เป็นเรียบร้อยนะครับ
ครับก็เก็บภาพ นิดๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเข้าไปประกอบในหนังนะครับ การถ่ายทำก็ แบบเรียบๆง่ายๆนะครับ ใส่กล้องตัวเดียว นะครับ ควายครับน้องวิวก็ เริ่มสิ นั่งควายถนัดแล้วนะครับบ่ยานแล้วนะครับ แต่ว่าก็นั่งเที่ยงทีรีว่าท่านธรรมชาติผ่านใดนะครับ ผมจะเข้าไป จับกล้วยนะครับ ก็ยังมีการ ซิดเขาอยู่นั่นนะครับ นี่คือ สัญชาตญาณของสัตว์เนาะครับเนาะ เขาควายมันบ่ฮู้จักเฮานะครับ บ่แม่นเจ้าของเพิ่น ก็ บอกง่ายๆ มันสู้ไว้อย่างทั่วไป แต่บ่ถึงกับว่า ดุ บ่ถึงกับฮ้ายนะครับ กินหญ้าไปนะครับ นางเอกก็นั่งไปเรื่อยๆ ผมก็เก็บภาพไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นช่วงเก็บภาพนะครับ ทีมงานของเฮาก็ ยืนเบิ่งนะครับ หลายคนนะครับ ที่เบิ่งอยู่ถนนก็มีนะครับ แต่กล้องบ่ได้แพนไปนะครับ ใช้เวลาโดนเติบนะครับ พยายามสิเอาควายมาทาง ที่ตัวละครของเฮานางเอกอยู่คนหนึ่งอะ พ่อใหญ่แปงนะครับ แต่ก็มาบ่ได้ ทีมงานก็ต้องไปเอาควายมานะครับ นะครับ นี่พ่อใหญ่แปงเนี่ยนั่งรอฉากโดนแล้วนะครับ จับตอกเล่นจนว่าแล้วนะครับ
ตดใส่หลังควายมันเป็นความเป็นลาง
นี่แสดงว่าตอนนี้เริ่มถ่ายทำแล้วครับ
เสียคอเสียร่างให้ เออ เออ เบิ่งอยู่
ในบทนะครับ
ลงมา
เป็นการซ้อมบทจักหน่อยนะครับ ผมก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นการสนทนาระหว่าง นางเอก นะครับ กับผู้เฒ่านะครับ ตอนนี้ยังเก็บบทสนทนาอยู่นะครับ นะครับ สังเกตกล้องนะครับ กล้องตัวเดียวครับพี่น้องครับ ซับไปซับมา
ลงมาบาดนี้ พ่อใหญ่สิเสียเคราะห์ให้
มีที่แหละครับ ผมก็ถ่ายแบบง่ายๆ นะครับ
ลงมา
พวกไฟ พวกแสง พวกหยังก็บ่มี ใส่แสงธรรมชาติไปนะครับ อันนี้คือการสนทนาเรียบร้อย นางเอก โตนควายลงไปนะครับ ตามท้องเรื่องแล้วนะครับ เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็เบิ่งเอานะครับ ต้องรอเบิ่ง รอติดตามทางด้าน เรื่องเสียเคราะห์ บางคนก็สิเบิ่งแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่อง เป็นการรีเมคนะครับ หลังจาก ถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับ ผู้เฒ่าเสียเคราะห์ให้เด็กน้อย ตดใส่หลังควาย ผู้เป็นผู้ติดตามนิทานก้อมมากะ คงสิฮู้ คงสิจำได้นะครับ
ไปเสียเคราะห์เฮา
แต่ตอนนี้มาถ่ายทำอยู่ มาถ่ายทำอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ เป็นนิทานเล่าต่อสืบกันมานะครับ แล้วคนก็ว่าฆ่าส่วงนะครับ มึงต้องฆ่าส่วงนะครับ มันเฮ็ดบ่ดี บ่แม่นนอแม่นแนวจังซี่นะครับ เป็น เลขกลของคนนะครับ ที่เราสืบต่อกันมา ถือเป็นเรื่องตลกโปกฮานะครับ พี่น้อง คอยติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับ